เป็นไงล่ะ งานนี้เขมรมีช็อก นายกหนูสั่งแล้ว ไฟเขียวสร้างกำแพงรั้วชายแดนตลอดแนว งบมีไม่อั้นพร้อมสร้างทันที ไม่ต้องคุยกับเขมรให้เสียเวลา โดยมาล่าสุดครับก็ได้มีเรื่องที่ทำเอาสะเทือนไปถึงข้างบ้านกันอีกครั้ง หลังจากสถานการณ์ชายแดนตอนนี้ที่ฝั่งไทยกำลังขยับหมากเปิดเกมรุก บุกปิดตายด่านทุกแนว ล็อกตะเข็บชายแดนไม่ให้เขมรได้มุดได้ผุดได้เกิดทางเศรษฐกิจนี่เอง ก็ทำให้เหลือแค่การสร้างกำแพงแข็งแรงแบบถาวร ที่เคยเป็นแค่ภาพฝันและภาพ เอ ไอ เกลื่อนโลกโซเชียล แต่ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงซะแล้ว เพราะก็อ้างอิงจากการรายงานด่วนๆเลยครับ หลังทางนายกอนุทินก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่า พร้อมสร้างรั้วชายแดนเขมร ชี้ว่าเริ่มสร้างได้ทันที งบพร้อม แถมมีเงินบริจาคจากราชวงศ์และขอประชาชนไม่ต้องกังวล แถมแง้มเรื่องเจรจาเขมรต้องมีขั้นตอนในการติดต่อพูดคุย ซึ่งชี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำร่วมกัน ทั้งเก็บกู้ทุ่นระเบิดในแต่ละฝั่งตามหลักมนุษยธรรม ย้ำต่างฝ่ายต้องเก็บกู้วัตถุระเบิดและอาวุธร้ายแรง โดยในเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยเองครับ สิบ กุมภาพันธ์ หกเก้า ด้านนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรมวมหาดไทย และผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน หรืออสรด ได้เข้าร่วมพิธีครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี วันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ถึงการสร้างรั้วแนวชายแดน หลังชาวบ้านพื้นที่ชายแดนมีการทวงถาม ว่าหน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องนี้คือ กองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งผู้บัญชาการกองทัพสูงสุด ได้รายงานเข้ามายังผมว่าจะเริ่มดำเนินการในพื้นที่ที่สามารถก่อสร้างได้โดยทันที ในส่วนของงบประมาณก็มีการจัดสรรไว้เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ครับยังมีเงินบริจาคเข้ามาจำนวนมาก รวมถึงเงินพระราชทานจากราชวงศ์ที่ให้มาจัดสรรในการดูแลป้องกันแนวชายแดน ให้ประชาชนมีความปลอดภัย ประชาชนไม่ต้องกังวล ส่วนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนี้มีความน่ากังวลหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า เราหวังตั้งสงบ แต่เตรียมรบอย่างพร้อมสรรพ เรามีการเตรียมพร้อมตลอดเวลา ทุกวันนี้ทางฝ่ายกองทัพตำรวจและอาสา ยังอยู่ในพื้นที่คอยเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น ส่วนที่มีการมองว่ารัฐบาลที่ผ่านมากับกองทัพไม่มีความใกล้ชิดกัน แต่ในรัฐบาลอนุทินในอนาคตจะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นหรือไม่ โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาประโยชน์ของชาติบ้านเมือง นายอนุทินกล่าวว่า อย่าบอกว่าเป็นการใกล้ชิดกัน หรือสนิทสนมกันส่วนตัว แต่ด้วยภารกิจเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ตรงกัน ในเรื่องของการรักษาอธิปไตย รักษาดินแดนของประเทศไทยไม่ให้ตกไปเป็นของต่างชาติ จึงทำให้ความร่วมมือมีความเข้มแข็ง ไม่ใช่เรื่องของความใกล้ชิดว่าเป็นเพื่อนกัน รุ่นเดียวกัน อายุใกล้เคียงกัน ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ แล้วมองว่ากองทัพมีความเข้มแข็ง เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เลย เพราะกองทัพมีความเข้มแข็งอยู่แล้ว แต่เป้าหมายในการป้องกันประเทศ และบริบทในปัจจุบัน รัฐบาลและกองทัพ รวมถึงฝ่ายปกครองและตำรวจ ทุกฝ่ายมีเป้าหมายเดียวกัน คือความหวงแหน และการปกป้องแผ่นดินไทย และให้ความปลอดภัยกับประชาชนสูงสุด พวกเราทุกคนจึงทำงานร่วมกันด้วยความเข้าใจ และร่วมมือบูรณาการทุกสรรพกำลัง ให้ประชาชนมั่นใจว่าดูแลพวกเขาได้ ส่วนหลังจากเลือกตั้งครับ ทางกัมพูชามีติดต่อเข้ามาหรือไม่ ที่จะขอเจรจากับประเทศไทย นายอนุทินระบุว่าทุกอย่างมีขั้นตอนในการติดต่อพูดคุย และยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำร่วมกัน ทั้งเก็บกู้ทุ่นระเบิดในแต่ละฝั่งของประเทศตนเอง ใครรับผิดชอบในพื้นที่ใดต้องดำเนินการในฝั่งของตัวเอง แล้วทุกอย่างต้องเป็นไปตามหลักมนุษยธรรม ต่างฝ่ายต้องเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่ของตัวเอง รวมถึงอาวุธร้ายแรงต่างๆ และนอกจากนี้เองนะครับ นายกก็ได้ถูกถามถึงเงื่อนไขการเปิดด่าน แต่นายกอนุทินก็ย้ำเหมือนเดิม ไม่เปิดด่านชายแดนเขมรแน่นอน โดยนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นรถแห่ขอบคุณชาวปราจีนบุรี ที่เลือกพรรคภูมิใจไทย พร้อมกล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยเขมร แม้ทางนี้จะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ แต่จังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดชายแดน และเชื่อว่าทุกคนที่นี่น่าจะมีญาติอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว จากนี้รัฐบาลจะเร่งสะสางปัญหาต่างๆ และขอยืนยันกับทุกคนในห้องนี้ด้วยความภาคภูมิใจว่า ได้นำดินแดนและสิ่งที่เป็นของเรากลับคืนมาได้แล้ว ที่เขาเคยเข้ามาครอบครอง หรือยึดเป็นที่พักอาศัย เราได้ผลักดันเขาออกไปเรียบร้อยแล้ว ทุกตารางนิ้วเป็นของประเทศไทยโดยสมบูรณ์ แต่จากนี้ต่อไปต้องเร่งพัฒนาพื้นที่ไม่ให้เป็นดินแดนที่ใครเข้าไปทำอะไรไม่ได้ แต่ต้องเป็นดินแดนที่มีความปลอดภัย ประชาชนสามารถเข้าไปทำอาชีพได้ตามปกติ สะดวกและปลอดภัย ส่วนเรื่องเปิดปิดด่านไม่ต้องถามแล้ว ยืนยันว่าจะไม่เปิด เมื่อชั่งน้ำหนักดูแล้วประเทศไทยได้ประโยชน์มากกว่า อย่างน้อยในระยะสั้นและในระยะกลาง โดยเฉพาะราคาสินค้าเกษตร ส่วนจะเปิดด่านเมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อประเทศไทยมั่นใจว่าประเทศที่เรามีเรื่องอยู่นั้น สิ้นความเป็นเขมร ค่อยมาคุยกันใหม่
และแน่นอนครับว่าเมื่อข่าวการสร้างกำแพงรั้วไทยแพร่ออกไป ฝั่งเขมรมันก็แห่ช็อกหนักอยู่ไม่สุขทันทีเลยครับ โดยก็ได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียล ซึ่งส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเป็นการพูดเพื่อปลอบใจตัวเองเสียมากกว่า เพราะยอมรับเองว่าฮุนเซนหรือฮุนมาเนก็คงทำอะไรไทยไม่ได้เหมือนเดิม อย่างเม้นนี้นี่ออกมาด่าผู้นำตัวเองเฉย ขอบใจสันติภาพหน้าหลุมศพนะ ผู้นำเขมรมัวแต่บ้าอำนาจเสวยสุขแทนกษัตริย์ มีเวลาที่ไหนมาสนเรื่องแผ่นดินหรือประชาชนจะตายล่ะ เออ อันนี้พูดถูกครับ คนในบ้านเขายังรู้เลยว่าผู้นำเขามัวแต่สนใจแต่เก้าอี้ จนโดนไทยรุกคืบทวงที่ดินคืนแบบตั้งตัวไม่ติดแบบนี้ไง ต่อมาคอมเมนต์นี้ระบุว่า คนไทยชอบคิดไปเองว่าคนเขมรกลัวนายกคนนี้ เพราะเห็นว่าเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง พวกเราไม่ได้กลัวเสียหน่อย แค่ขี้เกียจพูดด้วย แหมที่ว่าขี้เกียจพูดนี่น่าจะเป็นเพราะเถียงด้วยความจริงไม่ได้มากกว่านะ อีกความเห็นหนึ่งบอกว่า ถ้าไทยสร้างรั้วบนดินแดนตัวเองก็ทำไป แต่ระวังอย่าล้ำเข้ามาในเขตเขมรก็แล้วกัน เพราะยังไม่ได้วัดแนวเขตให้ชัดเจน ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ พื้นที่ที่เรากำลังสร้างรั้ว คือดินแดนที่ไทยได้ผลักดันผู้บุกรุกออกไป และทวงคืนกลับมาเป็นของไทยโดยสมบูรณ์แล้ว ทุกตารางนิ้วที่เราลงเสาเข็ม คือเอกสิทธิ์ของประเทศไทยนะน้องเหมน ส่วนบางรายถึงขั้นขู่ว่าจะสร้างไปทำไม ในเมื่อวันหนึ่งพวกเราก็ต้องทำลายมันทิ้งอยู่ดี นี่แหละคือเหตุผลที่ไทยต้องสร้างกำแพงให้แข็งแกร่งที่สุด เพื่อป้องกันแนวคิดป่าเถื่อนที่จ้องจะทำลายทรัพย์สิน และละเมิดอธิปไตยเพื่อนบ้านอยู่ตลอดเวลา และยังมีกลุ่มที่พยายามโยงเรื่องกฎหมายสากลว่า อนุทินต้องรับผิดชอบต่อการรุกรานกัมพูชาในเวทีโลก การสร้างรั้วในบ้านตัวเองเพื่อป้องกันโจรขโมยเนี่ยนะ คือการรุกราน ดูเหมือนเพื่อนบ้านเราจะสับสนระหว่างคำว่ารุกรานกับคำว่าป้องกันตัวนะเหม็น พ่อฮุนเซนบอกว่าอย่าไปปากสว่าง ปล่อยให้มันติดกับดักและสร้างรั้วแต่คนเดียวเถอะ เราเก็บเงินไว้ใช้ดีกว่า แหม ติดกับดักอะไร ไทยสร้างรั้วในบ้านตัวเองเพื่อกันโจรน่ะเรียกกับดักเหรอ แบบนี้เขาเรียกว่าองุ่นเปรี้ยวครับ ไม่มีปัญญาห้ามเลยบอกว่าปล่อยไปก่อน คอมเมนต์นี้ขู่เก่งครับ อย่าไปพูดเลย ปล่อยให้มันสร้างให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวพ่อฮุนเซนจะไปตีเอากลับคืนมาเอง โอ้ย มโนไปไกลเลยครับ สร้างรั้วเสร็จ ทหารไทยเฝ้าเต็มแนว คิดจะมาตีคืนเนี่ยถาม เอฟ สิบหก หรือยัง ฝันกลางวันจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ บอกว่า อนุทิน แกอย่ามาอวดเก่งกับพ่อฮุนเซนของฉัน ให้พ่อฉันเก่งคนเดียวพอ ผู้นำไทยเขาไม่ได้อวดเก่งครับ เขาทำจริง ส่วนพ่อคุณน่ะ นิ่งเป็นหลับไปแล้วมั้งครับ ถึงปล่อยให้ไทยสร้างรั้วปิดทางหากินได้ขนาดนี้ ความเห็นนี้ก็บอกว่า มันต้องได้รับการยอมรับจากทั้งสองฝ่ายและสากลด้วยนะ อธิปไตยในบ้านตัวเองต้องให้เพื่อนบ้านยอมรับด้วยเหรอครับ ตรรกะแบบนี้มีแต่ที่เขมรที่เดียวจริงๆ คนนี้ตัดพ้อเลยครับว่า พ่อฮุนเซนเราน่ะกำลังยุ่งกับการจับประชาชนตัวเองเข้าคุกเพิ่มอยู่ เขาไม่สนใจเรื่องนี้หรอก เอาไปเคลียร์กันเองในบ้านก่อนนะ ก่อนจะมาห่วงรั้วบ้านคนอื่นเขา ส่วนความเห็นนี้มั่นหน้ามากครับ ถ้าเขากลัวพ่อฮุนเซนเรา เขาคงไม่กล้าเอาตู้คอนเทนเนอร์มาวางบนดินแดนเขมรหรอก ก็ถูกครับ ไทยไม่เคยกลัว และนั่นก็ดินแดนไทยครับ ไม่ใช่เขมร ตื่นจากฝันได้แล้วน้องเหมน
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama